พลังของบ้านหลังนี้
ค่ะ
เราควรจะกระตุ้นหรือส่งเสริมด้วยธาตุอะไร ลักษณะของการให้พลังงานหรือชี่เนี่ย
ค่ะ
ที่วิ่งเข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่าฮวงจุ้ยชี่ไม่ตีบตัน
อืม มากันแล้วทุกคนค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะอ่ะคุณผู้ชม วันนี้เรายังคงอยู่กันที่นอกสถานที่นะคะ เพื่อจะเข้าไปดูกันว่าตัวบ้านนั้นเป็นอย่างไรด้านในกว้างขวางขนาดไหนแล้วเราจะต้องตกแต่งบ้านอย่างไรกันบ้างนะคะ แล้วก็เลือกใช้เฟอร์นิเจอร์จาก NocNoc dot com อย่างไรกัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะจะต้องมาสวัสดีซินแสเจมส์แล้วก็เจ้าของบ้านสุดหล่อของเรากับพี่บอมนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่ตัวบ้าน เดี๋ยวถามพี่บอมไว้ก่อน ว่าพี่บอมมีแนวทางในการจะตกแต่งบ้านไหมคะ
เบื้องต้นก็คุยกับสมาชิกในบ้าน
อืม
บ้านอยากจะแต่งให้เป็นสไตล์แบบเรียบๆมินิมอลเน้นโปร่งโล่งนะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องสไตล์หรือธีมสีเนี่ยจะรอให้ทางซินแสเนี่ยมาเป็นผู้วางธีมสีให้
ค่ะ อืม
แล้วก็จะคุยกับทาง
อืม
interior ให้ดีไซน์ต่อไป
ค่ะ บ้านหลังนี้ด้วยเรื่องของสมาชิกแต่ละท่านเนี่ย ควรตกแต่งบ้านเป็นสีไหนยังไงบ้างคะ
โจทย์อันแรกของเราก็คือว่าเราเลือกให้ตรงตามวัตถุประสงค์แล้วชัยภูมิข้างในล่ะ
อืม อืม
เราควรจะจัดอย่างไร
อืม
มันจะมีเครื่องมืออันหนึ่งก็คือการใช้อุปกรณ์คือเข็มทิศนะครับเป็นตัวที่เราจะใช้ในการวัดองศา
นี่ ค่ะ ค่ะ
เพื่อเราจะรู้ว่าพลังของบ้านหลังนี้
ค่ะ
เราควรจะกระตุ้นหรือส่งเสริมด้วยธาตุอะไรเริ่มตั้งแต่หน้าประตูไปจนถึงห้องนอนในแต่ละทิศทางของแต่ละห้อง
หน้าประ ค่ะ อ่า มีเข็มทิศเป็นแท่นอย่างเงี้ยหนูเข้าใจได้ แต่คุณพี่มีกล้องส่องทางไกลเอาไว้ส่องใครคะ
เราใช้เครื่องมือในทางวิทยาศาสตร์สองอันมาเพื่อเป็นการ
ค่ะ
confirm เรื่องขององศาและทิศทาง
อ่า ค่ะ
จุดอ่อนสำหรับเข็มทิศแบบดั้งเดิมหรือหล่อแกเนี่ยก็คือตัวเข็มของเขาเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะ
อืม
sensitive กับ
อืม
ลักษณะของโครงสร้างที่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กหรือ
ค่ะ
สัญญาณโทรศัพท์อาจจะทำให้องศานั้นเพี้ยนไปได้
อืม
นะครับเราจะใช้เข็มทิศเดินป่า
ค่ะ
ลักษณะนี้นะฮะในการ reconfirm
อืม
เพื่อดูว่าค่าอันไหนที่ให้ให้ผลที่ใกล้เคียงที่สุด
เข้ามาแล้วโอ้โหกว้างขวางองอ่างมากค่ะอาจารย์
ในโซนแรกที่เราจะให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือโซนบริเวณหน้าประตูทางเข้านะครับเพราะคือจุดที่พลังงานที่ดีจะวิ่งเข้ามาหาในตัวบ้านเรานะครับอันดับแรกก็คืออยากให้เรามองไปที่พื้นบ้านของตัวหน้าบ้านนี้นะครับพื้นบ้านของตัวหน้าบ้านนี้ก็จะค่อนข้างเรียบสวยงามพอถัดเข้ามาในชั้นที่สองหลังจากที่เราเปิดประตูเข้ามาเสร็จปั๊บ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับก็อยากให้ตรงนี้บริเวณทางเข้าเนี้ยโล่งไปจนถึงหลังบ้าน
อ๋อคือต้องโล่งเหรอคะ
อ่า ใช่ครับคือลักษณะของการที่ให้พลังงานที่วิ่งเข้ามา
อ่า
เขาหล่อเลี้ยงกระจายไปทั่ว
ค่ะ อื
บริเวณของตัวบ้านนะครับ
ม
นั่นหมายความว่าถ้าเราจะวางอุปกรณ์หรือวางเฟอร์นิเจอร์เราให้ระวางไปทางฝั่งฝั่งด้านข้างลักษณะของการให้พลังงานหรือชี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่วิ่งเข้ามาเนี่ยกระจายไปทั่วทั้งหลัง
อ
นะครับเขาเรียกว่าฮวงจุ้ยชี่ไม่ติดตัน
ืม ถ้าสมมุติว่า หลายหลายบ้านอาจจะแบบอ่ะขอมีมีตู้อะไรมาบางโซนรับประทานอาหารหน่อย หรือบางบริเวณพื้นที่ตรงนี้นิดนึงไม่ควร
เป็นลักษณะของการเยื้องๆได้ครับเช่นว่าสมมุติว่าเราตั้งใจว่าเราจะทำจุดรับประทานอาหารไว้ตรงนี้นะครับถ้าต้องการที่จะมีตู้หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็
อ่า ค่ะ อยู่บนบริเวณนี้ได้ไหมคะ
อ่าก็ให้ให้ให้วางชิดผนังไว้
อ๋อให้ชิดผนัง
อ่าเพื่อให้ตรงนี้เขาโฟลว์เข้ามา
เพื่อที่จะให้เขาเลี้ยวเป็นกระแสเลี้ยวเข้ามาแบบนี้
อ่า ใช่ครับ ก็สำหรับห้องนี้นะครับข้อดีของของตรงนี้ก็คือเขาอยู่ใกล้ในแง่ของแหล่งพลังงานก็คืออยู่ใกล้กับหน้าบ้าน
อืม ค่ะ
ก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของความเป็นธาตุไม้ไม้นี่ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญาเรื่องของความเจริญเติบโต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นห้องนี้เป็นห้องที่น่าสนใจอันนึงคือการทำเป็นห้องเรียน
อ
เรียนออนไลน์ก็สามารถใช้ได้นะครับ
ื ม ค่ะห้องทำงานได้ไหมคะสำหรับคุณพ่อ
ห้องทำงานได้ครับห้องทำงานได้
ได้
ลักษณะของการหันหน้าหากระแสเลยครับอ่า
เก้าอี้หันทางนี้นั่งแล้วก็หันหน้า
อาจจะไว้ข้างหน้าหรือเอาไว้ข้างข้างหลังนี้ก็ได้ครับแล้วแต่ว่าขนาดโต๊ะจะกว้างจะใหญ่มากน้อยแค่ไหน
อืม หรือถ้าเป็นไอเดียง่ายๆเลยก็คือไปซื้อโต๊ะยาวใน NocNoc.com ของเราตั้งไว้ตรงกลาง
ได้ครับอืม อ่า
แล้วก็คุณพ่อคุณลูกนั่งทำงานเรียงโต๊ะเดียวกัน
นั่งทำงานร่วมกัน อ่า
ให้ห้องนี้เป็นโซนห้องเรียนไปเลย
ครับ โดยลักษณะธีมของการตกแต่งห้องนี้เราก็เนื่องจากว่าอยู่ในทางทิศทางของด้านหน้าบ้านซึ่งเป็นทิศทางของทิศเหนือเราก็จะตกแต่งด้วยธีมสีของธาตุน้ำนะครับสีฟ้าสีเทา
ค่ะ อืม อืม อืม
สีดำ
ค่ะ
ลักษณะลวดลายกระเบื้องที่เป็นลายคลื่นลักษณะแบบนี้นะครับจะเป็นม่านหรือจะเป็นพรมหรือจะเป็นลักษณะของผ้าปูเตียงอะไรต่างๆก็ได้ก็เลือก
อ่าค่ะ อืม ค่ะ
apply ใช้ตรงนี้ได้ครับ สำหรับโซนถัดไปที่อยากให้ความสำคัญกันก็คือเรื่องของ
ค่ะ
ครัวนะครับครัวเนี่ยในทางฮวงจุ้ยหมายถึงเรื่องของทรัพย์สินเงินทองด้วย
อืม อืม
เรื่องของการเก็บเงินแล้วก็เรื่องของสุขภาพของบุคคลภายในครอบครัวครัวนี้อยู่ในทิศทิศใต้อยู่แล้วก็ถือว่าผ่านละในเชิงชัยภูมิ
อืม ค่ะ อ๋อเพราะว่าอยู่ใกล้กับโซนหลังบ้าน
โซนหลังบ้าน
ตีว่าเป็นทิศใต้ซะ
ครับคราวนี้ในลักษณะของไลฟ์สไตล์ในปัจจุบันนี้
อืม ค่ะ
ครัวก็จะมีอยู่สองแบบคือครัวแบบ pantry เป็นลักษณะของเตรียมอาหารอุ่นอาหารลักษณะนี้นะครับ
ค่ะก็คือแบบนี้ อ่าค่ะอืม
ก็ให้ดูเรื่องความสะอาดแล้วก็ดูเรื่องของระบบการถ่ายเทน้ำอย่าให้ท่อตันอะไรต่างๆพวกนี้นะครับพื้นฐานนะครับแต่ตัวที่เราจะขยับเข้าไปคือครัวจริงละอ่าครัวครัวไทยนะครับ
อ่า ค่ะ ตรงครัวใหญ่ เนาะครัวหนัก อ่ะ เดี๋ยวเรามูฟเข้าครัวใหญ่กันค่ะ
ครับ ลักษณะของครัวนี้นะครับห้องนี้มีจุดอ่อนที่เราต้องเสริมลักษณะของกระเบื้องที่ตกแต่งเป็นสีธาตุน้ำทั้งหมดเลย
ค่ะ
น้ำก็จะไปดับไฟ
อืม อื
ทำให้ธาตุไฟสำหรับห้องนี้ซึ่งต้องการธาตุไฟเยอะเขาอ่อนกำลังลง
ม ห้องครัวควรเป็นสีอะไรคะ
ห้องครัวที่ดีควรจะมีสองสีสีที่หนึ่งคือสีของธาตุไม้
ค่ะ
เช่น หน้าบานต่างๆพวกนี้เป็นลักษณะของลวดลายไม้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆเช่นเขียงเช่น
อืม
ทัพพีอะไรต่างๆพวกนี้เป็นไม้ให้เยอะที่สุด
ค่ะ
นะครับเพราะไม้ก็จะมาส่งเสริมไฟให้ไฟลุกโชนแล้วก็ลักษณะของการตกแต่งธีมนะครับอาจจะเสริมด้วยของสีของธาตุไฟคือสีแดงสีส้ม
อืม
สีม่วงลักษณะนี้
ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องของกระเบื้องที่จะมาปิดผิวหรือเป็นเรื่องของไฟดอกหลอดไฟดาวไลท์อะไรต่างๆให้เข้ามาในครัวแล้วรู้สึกถึงความอบอุ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้สึกของธาตุไฟที่มีพลังงานที่ดีเขาบอกว่าครัวเนี่ยคือเสบียงกลาง
ค่ะ อืม
คือที่เก็บของทรัพย์สินเงินทองส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ให้คนภายนอกมาแล้วเห็นครัวเลยมาเด่นๆไกลๆเลย
อืมอืม ค่ะ
ไอตัวที่มันเป็นทรัพย์สินเงินทองเราก็ต้องการซ่อนไว้ถูกไหมครับเราก็จะมีสัตว์เป็นพื้นที่เป็นสัดเป็นส่วนอันนึง
อืม ค่ะ
แต่จุดหรือการวางตำแหน่งของหัวเตาหรือเตาแก๊สเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม
อันดับแรกก็คือว่าพึงหลีกเลี่ยงให้ หัวเตากับ
น้ำอยู่ใกล้กัน
ซิงค์น้ำอยู่ด้วยกันเพราะน้ำดับไฟก็จะทำให้ธาตุไฟอ่อนแอธาตุไฟเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงอย่างที่ว่า
อื
อันที่สองคือเรื่องกระเพาะอาหารเรื่องธาตุไฟในร่างกาย
ม อืม
และเกี่ยวกับอวัยวะที่เกี่ยวกับหัวใจถ้ามีน้ำดับไฟสม่ำเสมอก็จะมีปัญหาเรื่องหัวใจก็ต้องพึงเลี่ยงแล้วก็
ค่ะ
อันดับที่สองนอกจากเรื่องของการไม่ให้ไม่ให้อยู่ใกล้เคียงกันละ
อืม
นะครับให้พึงหลีกเลี่ยงการทำครัวทึบ เพราะอากาศมันก็จะตลบอบอวนอยู่ในห้องนี้มันก็จะมีปัญหาเรื่องของการระบายอากาศระบายกลิ่น
ค่ะ อ่า
ซึ่งลักษณะของบ้านนี้อย่างที่ผมบอกว่าเขามีเตาไฟอยู่ในทิศใต้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นทิศของธาตุไฟก็อยู่ถูกทิศทางละอันนี้ถือว่าผ่าน
อืม นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นห้องครัว ทีนี้ฝั่งตรงข้ามเป็นประตูห้องน้ำชนกับห้องครัวเลยค่ะอาจารย์
ให้พึงพยายาม
ค่ะ
ปิดห้องน้ำเอาไว้โดยเสมอ
อ่า
เพื่อไม่ให้พลังงานของเขาเนี่ย
ค่ะ
มากระทบกระเทือนกันถ้าอยู่ติดกันเลยไม่ดีแต่มีสเปซอย่างพื้นที่ห่างอย่างเงี้ย
อืม อันนี้มีสเปซ
อันนี้ก็ถือว่ามีผลน้อยแล้วกัน
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็น detail บริเวณด้านล่างชั้นหนึ่งของบ้านหลังนี้ของพี่บอมนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วแหละ เอาไว้เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะ move ขึ้นสู่ชั้นสองกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปดูซิว่าห้องนอนที่ดีควรต้องจัดอย่างไร ห้องไหนเป็นห้องนอนคุณพ่อคุณแม่ ห้องไหนควรเป็นห้องนอนคุณลูก หรือห้องไหนควรจัดไว้เป็นห้องพระนะคะ เราติดตามมาด้วยใน อี พี ต่อไปนะคะกับ NocNoc.com เคาะจบทุกเรื่องบ้านกับรายการบ้านสายมูนั่นเองค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านด้วย ขอบพระคุณค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะหมดเวลาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดไลค์เพจแล้วก็กดติดตามกับ YouTube นะคะ Subscribe กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้เราสามคนขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
NocNoc.